สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้อยู่ที่โรงแรมม็อบโฮเทลนะฮะ อยู่ตรงตลาดรถไฟ อรัญประเทศนะครับก็ราคา380 บาทนี่ก็เป็นห้องนะฮะ มีทีวีให้นะครับ มีแอร์นะฮะแล้วก็ ที่นอนในเตียงคู่ก็แชร์กับเพื่อนนะฮะ ฝั่ง ตรงนี้นี่เป็นระเบียงนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงตลาดรถไฟนะฮะ เราก็วันนี้จะคึกคักหน่อยเป็นวันเสาร์เขาจะมี คนมาจับจ่ายซื้อของนะครับเป็นตลาดนัดใหญ่จะมีทุกวันพุธกับวันเสาร์ นะฮะ ตอนที่พักนี้ราคา380 บาทนะครับถ้าไม่พักที่นี่ก็ยังมีโรงแรมอื่นนะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็รู้สึกเขาจะเป็นเครือๆกันนะฮะ มีอยู่ 3-4 แห่งสำหรับคนเดินทางที่จะข้ามเข้าเขมรแต่ว่าวันนี้ข้ามไม่ทัน ก็พักที่นี่ก่อนนะครับ โรงแรม ม็อบโฮเทลนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับชายแดนจะห่างจากตรงนี้อีกประมาณ 7-8 กิโลครับผม สวัสดีครับ